เฮ้ยปุ้ยฝ้ายดูนั่นสิคนรับซื้อของเก่าคนนั้นเขาเดินมาทางนี้แล้วน้องรีบเอาโทรศัพท์โยนไว้ที่พื้นเลยนะ
ได้ได้ได้พี่แอน
โอ้ โทรศัพท์ใครวะเนี่ย
เอ้าทำไมเขาหันหลังกลับแล้วเนี่ยปุ้ยฝ้ายเรารีบไปตามเขาเร็ว
ไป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  หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณ
คุณครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณคะ เมื่อกี้ฉันทำโทรศัพท์หล่นแถวนี้ค่ะหายังไงก็หาไม่เจอคุณเดินผ่านมาแถวนี้คุณเห็นโทรศัพท์ฉันบ้างไหมคะ
คุณครับ ผมไม่เห็นโทรศัพท์หล่นแถวนี้เลยนะครับ คุณลองไปหาที่อื่นดูสิเผื่อว่าคุณไปทำหล่นไว้ที่อื่นน่ะ
แต่เอ๊ะ ฉันจำได้นะคะว่าฉันทำหล่นแถวๆเนี้ยหายังไงก็หาไม่เจอฉันหาตั้งนานแล้วนะคะเนี่ย
งั้นแสดงว่าคุณไม่ได้ทำหล่นไว้แถวนี้สิ งั้นคุณลองกลับไปดูที่บ้านสิเผื่อคุณลืมไว้ที่บ้านน่ะ
ปุ้ยฝ้ายเมื่อกี้น้องยังเดินโทรคุยโทรศัพท์อยู่เลยไม่ใช่หรอกไปลืมไว้ที่บ้านอะ
จริงด้วยค่ะพี่แอนเออคุณคะฉันรบกวนคุณหน่อยได้ไหมคะคุณช่วยตามหาโทรศัพท์ให้ฉันหน่อยได้ไหมคะถ้าหากันหลายๆคนอะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอแล้วค่ะ
โทษนะครับตอนนี้ผมมีธุระด่วนอ่ะผมขอตัวก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณจะรีบไปไหน
นี่คุณไม่เห็นโทรศัพท์จริงเหรอ
โธ่พวกเราก็คนหมู่บ้านเดียวกันนะไม่ใช่ว่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกสักหน่อยผมเป็นคนยังไงอ่ะพวกคุณยังไม่รู้อีกเหรอ พวกคุณสองคนอ่ะไม่ควรมาสงสัยผมแบบนี้เลยนะครับ
แต่ว่าฉันสงสัยว่าคุณเป็นคนเอาไปนะคะ
นี่เราเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนะ อย่าว่าแต่โทรศัพท์หล่นไว้เลย ถ้าเป็นเงินสองแสนหล่นไว้ที่พื้นอ่ะผมก็ไม่เอามาเป็นของตัวเองแน่นอนอ่ะของที่ไม่ใช่ของผมอ่ะยังไงผมก็ไม่เอาหรอก
ถ้าคุณเจอโทรศัพท์ของฉันน่ะคุณช่วยมาคืนให้ฉันหน่อยนะคะ ต่อไปถ้าบ้านฉันมีของเก่าอ่ะฉันจะขายให้คุณคนเดียวเลยนะคะ
คนหมู่บ้านเดียวกันแท้ๆยังมาสงสัยกันแบบนี้อีกต่อไปเนี้ยก็ถือซะว่าเราไม่เคยรู้จักกันแล้วกันต่างคนต่างอยู่
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งไปค่ะ
จะพูดคำขอโทษกับผมแล้วสิ ไม่ต้องเลยนะมาสงสัยกันแบบเนี้ยผมเสียความรู้สึกหมดเลย ผมไม่ให้อภัยหรอก
คุณคิดมากไปปะเนี่ยใครจะพูดคำว่าขอโทษกับคุณฉันจะลองโทรเข้าเครื่องโทรศัพท์น้องสาวฉันดูว่าโทรศัพท์อะอยู่ที่ตัวคุณจริงหรือเปล่า
โธ่นี่คุณจะทำบ้าอะไรเนี่ยคุณทำโทรศัพท์หล่นไว้ข้างทางแถวไหนก็รีบไปหาสิ ตอนเนี้ยน่าจะยังไม่มีใครเห็นไม่มีใครเก็บไปหรอก แต่ถ้าคุณโทรเข้าเครื่องปุ๊บเสียงโทรศัพท์ก็จะดังปั๊บ และถ้าแถวนั้นมีคนแล้วก็ก็จะได้ยินเสียงเรียกเข้าเขาก็ต้องเก็บขโมยไปแน่นอนพวกคุณสองคนทำโทรศัพท์หล่นไว้แถวไหนอะรีบไปหาเถอะไม่ต้องมาเสียเวลากับผมหรอก
ไม่อ่ะฉันจะลองโทรดูอ่ะแบบนี้เราก็จะได้รู้ไงว่ามีใครเก็บโทรศัพท์ได้จริงหรือเปล่า
เฮ้ยอย่านะไม่ต้องโทรเลยนะ นี่คุณทำไมไปพูดยากแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีคนเก็บได้จริงอ่ะเขาปิดเครื่องหนีไปตั้งนานแล้ว สมัยเนี้ยก็มีแต่ผมนี่แหละ ที่จิตใจดีใส่ซื่อ เอาแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปช่วยพวกคุณตามหานะ
ได้สิ งั้นพวกเราไปตามหากันเลยนะ ถ้ามีคุณมาช่วยหาด้วยคนเนี่ย ยังไงก็ต้องหาโทรศัพท์เจอแน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่แอน หนูว่านะคะ ยังไงก็ต้องลองโทรดูค่ะ
ได้ งั้นพี่จะรีบโทรเดี๋ยวนี้เลย
คุณอย่าโทรเลยนะ โทรไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ใครโทรหาผมเนี่ย <laughs> บังเอิญจังเลยเนาะ
อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น คุณเนี่ยมีพิรุธนะ
คุณลองเอาโทรศัพท์ออกมาดูดิ ว่านั่นเป็นโทรศัพท์ของฉันหรือเปล่า
<laughs> คุณลองคุณลองดูซิอันเนี้ยใช่โทรศัพท์ของคุณหรือเปล่า
นี่ นี่มันโทรศัพท์ของฉันนี่ เอ๊ะ เงินสองร้อยบาทของฉันหายไปไหน
เฮ้ยคุณ ผมไม่รู้นะ ผมเก็บได้แค่โทรศัพท์อะส่วนเงินสองร้อยอะผมไม่รู้ ผมไม่เห็น
เอ้า แล้วเงินสองร้อยบาทของฉัน มันมีขา มันมีปีกบินไปหรือยังไง
จะแก้ตัวอะไรอีก พูดออกมาเลยสิ เดี๋ยวฉันจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย จะให้คุณได้ไปนอนที่คุกยาวๆแน่
อย่าเลยนะครับคุณ อย่าโทรแจ้งตำรวจเลยนะครับ ผมยังไม่เคยแต่งงานมีครอบครัวเลยอะผมไม่อยากไปนอนคุกอะเอานี่สองร้อยผมจ่ายให้คุณแล้วกัน
โห คุณจ่ายแค่สองร้อยอ่ะ มันจะพอได้ไง ขั้นต่ำนะ ก็ต้องห้าร้อย
แต่ในตัวผมอะไม่มีแล้วจริงๆ ผมมีแค่สองร้อยเนี่ย
ข้าวของของคุณอะเอามานี่ให้หมดเลยนะ
ไม่ได้ข้าวของพวกนี้ผมจะต้องเก็บไว้ทำมาหากิน ผมจะเก็บไว้รับซื้อของเก่าอยู่อะ
เอามานี่เลยนะ เอาวันนี้ด้วย
ไปไกลๆเลยนะคุณ
โธ่อะไรวะเนี่ย